สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ได้มาร่วมงานบุญใหญ่ ในพิธีวางศิลาฤกษ์ฐานพระพุทธเจ้าน้อย ในสถานที่ประสูติแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือสวนลุมพินีวันอันศักดิ์สิทธิ์ ณ ประเทศเนปาลค่ะ คณะเดินทางนำโดยคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์ พาพวกเราออกเดินทางโดยสายการบิน แอร์เอเชีย บินข้ามเทือกเขาหิมาลัย มาถึงเมืองกาฐมาณฑุ ซึ่งเป็นเมืองในหุบเขา ที่เต็มไปด้วยสีสันแห่งวัฒนธรรม ศาสนา ประเพณี ความเชื่อของชาวพุทธมหายานแบบทิเบต แล้วก็ศาสนาฮินดูค่ะ พระมหาเจดีย์โพธินาถ เป็นมหาเจดีย์ที่ใหญ่ และมีความสำคัญที่สุดในประเทศเนปาล เป็นสถานที่ที่คุณหญิงสุดารัตน์จะนำคณะทำพิธีฉลองสมโภช แห่พระพุทธเจ้าน้อย ที่สร้างโดยชาวไทย นำไปประดิษฐาน ณ สถานที่ประสูติพระศาสดา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พิธีแห่จะทำขึ้นที่นี่ค่ะ ณ ที่องค์พระมหาเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ขณะนี้เรากำลังยืนอยู่ด้านหลังจะมีขบวนนะฮะเพื่อเตรียมที่จะแห่และอัญเชิญพระสิทธัตถกุมารหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Baby Buddha นะฮะหรือบางท่านบางคนอาจจะแปลว่าพระพุทธเจ้าน้อย สถานที่ตรงนี้มีความสำคัญท่านทั้งหลายเนื่องจากนี่คือศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธในประเทศเนปาล พื้นที่ตรงนี้มีอายุกว่าพันปีมาแล้วนะฮะสร้างขึ้นในประมาณพุทธศตวรรษที่สิบนะฮะสิบก็ประมาณปี หนึ่งพัน พุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าๆตรงนี้มีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นนะฮะใน ในช่วงเวลาที่ประเทศจีนบุกไปรุกรานประเทศทิเบต ทำให้ชาวทิเบตมากมายนะหลั่งไหลมาอยู่ณบริเวณนี้แล้วก็ได้ยึดเอามหาเจดีย์พุทธนาถเป็นศูนย์รวมจิตใจเนื่องจากมหาเจดีย์นี้ตามความเชื่อเชื่อว่าเป็นการสร้างขึ้นระหว่างสองราชวงศ์ระหว่าง ราชวงศ์ของทิเบตและราชวงศ์ของ NEPAL ก็ทำให้จุดตรงนี้เป็นจุดยึดเหนี่ยวจิตใจจนถึงปัจจุบันเราจะเห็นว่ามหาเจดีย์เนี่ยรายรอบไปด้วยบ้านเรือน รายรอบไปด้วยร้านค้า เพราะอะไรฮะ เพราะเขาต้องการที่จะพิทักษ์ปกป้องดูแลพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ สถาบันที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพียงหนึ่งเดียวของเขาณขณะนี้นะฮะ
ก่อนพิธีแห่ฉลองสมโภชจะเริ่มขึ้น ท่านลามะ อาชายา คามาเชงโบเชอปา ผู้เป็นรองประธานลุมพินี Development Trust ได้ให้การต้อนรับคุณหญิงและคณะ ด้วยการคล้องผ้าอันศักดิ์สิทธิ์แบบชาวทิเบต ซึ่งถือเป็นการให้พร แด่แขกคนสำคัญ ผู้เป็นทูตวัฒนธรรม และผู้มาเยือนค่ะ ริ้วขบวนแห่พระพุทธเจ้าน้อยอันศักดิ์สิทธิ์ที่ประทับอยู่บนเสลี่ยง ตกแต่งประดับด้วยดอกบัวหลากสี ดูสวยสดและงดงามมากค่ะ ณ ฐานพระพุทธเจ้าน้อย ผูกด้วยผ้าหกสี ซึ่งเปรียบเสมือน สีของแสงจากฉับพลันนรังสี รัศมีหกประการ ซึ่งเปล่งออกจากพระวรกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทอดเป็นสายยาว เพื่อให้ผู้ร่วมขบวนได้สัมผัส ช่วยกันจับ ช่วยกันประคอง คล้องผ้านำขึ้นไปบูชาองค์เจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์ ด้วยความเชื่อที่ว่าเป็นการบูชาพระพุทธองค์อย่างใกล้ชิด เหมือนได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ตรงหน้าเลยล่ะค่ะ จากแรงบันดาลใจเล็กๆของคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์ ได้ก่อเกิดเป็นพลังบุญอันยิ่งใหญ่มหาศาลขึ้นในแผ่นดิน NEPAL ที่ประสูติแห่งองค์พระศาสดา
การบูรณะปฏิสังขรณ์ ลุมพินีวันสถาน อันเป็น ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเลือก ให้เป็นที่ประสูติ ของพระองค์เอง แผ่นดินนี้จึงเป็นแผ่นดินที่มีพลัง ในการเปลี่ยนชีวิต จาก สิ่งที่ เป็นธรรมดาของคน ให้ได้เป็นพระมหาบุรุษ เปลี่ยนจากสิ่งเล็กๆที่มีคุณค่าเฉพาะกรอบ ให้เป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่อลังการด้วยธรรม การบูรณะปฏิสังขรณ์นี้โดยฝีมือและศรัทธาของคนไทยทั้งชาติ แต่ ประโยชน์หรืออานิสงส์จะเกิดขึ้นกับทั่วโลก
เสียงสวดมนต์ดังก้องกังวานตลอดพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในการอัญเชิญพระพุทธเจ้าน้อยขึ้นประดิษฐานบนเจดีย์โพธินาถ เจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเนปาล ที่บนเจดีย์มีดวงตาเห็นธรรมของพระพุทธองค์อยู่รอบทั้งสี่ทิศ มีพระทิเบตและประชาชนมาร่วมสวดมนต์พร้อมกับแกว่งล้อมนต์อยู่รอบๆเจดีย์บรรยากาศเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ใต้ธงมนตราที่ปลิวไสวด้วยแรงของลม ธงทุกผืนจะจารึกบทสวดมนต์ก่อนนำไปปลุกเสกแล้วจึงนำมาประดับที่องค์พระมหาเจดีย์เพื่อให้สายลมช่วยร่ายมนต์คาถาและพัดพาเอาสิ่งดีงามมาสู่ผู้ที่มีจิตศรัทธาที่เดินทางมาที่นี่ค่ะ อิ่มบุญกันทั่วทุกคนแล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้จะพาท่านผู้ชมเดินทางไปแสวงบุญอันยิ่งใหญ่ในมหาวิหารมายาเทวีที่ประสูติแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปกราบสักการะ สวดมนต์ นั่งสมาธิ ภาวนา ณ สถานที่จริงๆ ที่เกิดพระพุทธเจ้าของพวกเราพลาดไม่ได้นะคะ
ความหวังยังรอเธอ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชีย
อย่า อย่าแพ้ใจตัวเราเอง
ที่นำพวกเราและคณะ มาถึงสถานที่ประสูติณประเทศเนปาล
ชีวิต ไม่สิ้น
และคุณหญิงสุดารัตน์
หวัง
เกยุราพันธุ์ ประธานโครงการบูรณะมรดกโลกแห่งนี้ค่ะ
และมีฉัน เป็นกำลังใจ ชีวิตไม่สิ้นหวัง